เรื่องราวเนี้ยมันเพิ่งผ่านมาเมื่อก่อนออกพรรษานี่เอง
อืม
คือพี่มีภารกิจบางอย่างที่จะต้องไปทางอ่าเออจังหวัดแล้วกันเนาะ
ครับ
เราไม่สงสารพี่กันเพราะเมื่อคืนพี่ไปทิ้ง
อา
teaser ไว้ที่โน่นแล้วว่าใครไปจังหวัดนี้เขาคิดเหมือนพี่หรือเปล่า
ๆอืม
คือหนองคาย
อืม
พี่กับพี่หลุยเนี่ยคือพูดตรงๆว่าไปหนองคายบ่อยไหมก่อนหน้านี้ก็คือไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่แต่มันแปลกตรงที่ว่าไม่รู้คนอื่นเป็นไหมเวลาไปหนองคายแล้วตรงไอ้ริมขอบน้ำโขงอะเวลาพี่ยืนอะเหมือนพี่ยืนในเรือ
อืม
ไม่รู้ใครเป็นเหมือนพี่เปล่ามันจะโคลงเคลงเหมือนตัวเองเวียนหัวตลอดอะ
ครับ อา
ไปครั้งแรกคิดว่าตัวเองกับน้ำในหูไม่เท่ากัน
อา
ก็เลยที่เอาตัวเองไปยืนที่อื่นเอ้ยมันก็หายนะ
อืม
นั่งในรถมันก็ไม่เป็นไรแต่พอลงเหยียบเมื่อไหร่มันเป็นทุกทีจนมันเป็นความรู้สึกเราว่าเอ้ยมันเป็นที่ตัวเราหรือเป็นเพราะเหตุการณ์ตรงนั้นอะ
อืม
คราวนี้พอหลังจากนั้นน้องอามพี่ก็ไปอีกนะแล้วพี่ก็เป็นเหตุการณ์แบบนี้ทุกครั้งจนล่าสุดพี่ก็ต้องไปอีกแต่ทีเนี้ยเราตั้งใจว่าเออเดี๋ยวพี่อะจะนอนในรถเพราะว่าปกติตอนเนี้ยพี่นอนในรถแล้วพี่จะไม่ค่อยนอนโรงแรมเท่าไหร่
อืม อืม
นอกจากว่ามันมีอุบัติเหตุจริงๆอย่างเช่นตรงนั้นหาที่อาบน้ำไม่ได้หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ต้องหาที่พักคราวนี้พอเราไปถึงเนี่ยวันนั้นน่ะมันเป็นงานเทศกาลพอดีเนาะถ้าใครติดตามอยู่ว่าหนองคายจะมีงานด้วย
อืม ๆ ครับ
ซึ่งวันนั้นน่ะถามว่าคนเยอะหรือยังมันยังไม่วันพีคมันเท่าไหร่แต่ห้องพักติดริมโขงอะค่ะแน่นอนมันไม่มีอยู่แล้วพี่ก็เลยคุยกับพี่หลุยว่าถ้างั้นเอางี้ละกันเดี๋ยวเรานอนในรถนี่แหละแต่วันเนี้ยพี่ต้อง standby ที่จะเล่าเรื่องในรายการอ่ากับคุณขวัญตอนนั้นน้ำมันพลายเราอะนะเหมือนเดิมค่ะพี่ยังไม่ได้หาห้องพักตอนนั้นเพราะคิดว่านอนในรถกันแฟนพี่ก็วนหาที่เตะตะกร้อของเขาแหละฝนมันก็ทำท่าตั้งเขาด้วยอย่างเงี้ย
อา โอเค อา ๆ อืม อืม ๆ
เขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะหาที่พี่ไปเล่าเรื่องผีก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวยังไงเขาก็กลับมาน้องงามคือตัวเขาอะช่างเป็นคนที่น่ารักมากเลยสำหรับพี่หาไม่ได้ละ
อืม ครับ
เขาจะหาสถานที่เล่าเรื่องผีให้พี่เนี่ยมันจะเป็นสถานที่ที่แบบเงียบเพราะว่ากลัวพี่ไม่มีสมาธิ
อืม
โอเคขับไปวนหานานมากเอ้ยตรงนี้ก็ไม่ได้เดี๋ยวเสียงพลุเฮ้ยตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวเสียงดนตรีเฮ้ยตรงนี้ไม่ได้คนเดินเยอะเดี๋ยวไม่มีอารมณ์
เออ ๆ
ขับไปอยู่ข้างอ่าวัด <laughs> วันนั้น
โอ้โฮ โถ
ขับอยู่ข้างวัดพี่ก็เอาชิ่งเหรอป้า
เออ
เออเดี๋ยวถ้าเล่าเสร็จนอนตรงนี้เลยก็ได้นอนข้างวัดนี่แหละบอกมันไม่ดีมั้งพี่ก็พูดอย่างเงี้ยคราวนี้มันกำลังถึงคิวพี่พอดีมันมันเลือกไม่ได้แล้วเขาก็จอดตึงเข้าไป
อืม ๆ ๆ ๆ ครับ อา
ก็หาไอ้ฉากกันกันกันให้พี่นั่งในรถอ่ะพี่ก็มือไปโดนอะไรไม่รู้แหละที่รถอ่ะมันก็เหมือนแอร์มันปิด
อา
มันเหมือนไม่มีแอร์ในรถอ่ะแล้วเราต้องนั่งเล่าอย่างนั้นต้องฝืนอ่ะ
อืม
โอเคเราอ่ะมันไม่เห็นอะไรเพราะทุกอย่างมันโดนปิดหมดแต่ตอนนั้นน่ะน้องอ่าคุณขวัญนะคะคุณขวัญน่ะเขาบิ้วมาหาพี่บอกพี่อยู่ที่ไหนเนี่ยเออพี่อยู่ตรงนี้แหละแต่พี่ก็อยู่ข้างวัดนะอะไรอย่างเงี้ยเริ่มบอกพี่มีอะไรข้างๆหรือเปล่า
ครับ อืม อืม
ซึ่งตอนนั้นบริเวณที่พี่อยู่เนี่ยพูดจากใจจริงเลยไม่มีคนเลย
อืม
มันเป็นข้างวัดที่เงียบๆที่แบบ ไม่ได้ใกล้งานอะ
ครับ
เออแล้วทีนี้ระหว่างที่พี่นั่งเล่าไปอยู่เนี่ยมันก็เห็นเงาที่ตามซอกค่ะซอกของรถอะ
อืม
มันเห็นคนเดินผ่าน พี่ก็คิดว่าคนน่ะน่าจะแอบมาฉี่หรือเปล่าแล้วก็จะเดินเข้างานไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ก็ไม่ได้ใส่ใจเขาเล่าเล่าดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนั้นใจมันอะอยากจบเรื่องแล้วรู้สึกว่าเราไม่มีสมาธิเพราะว่า
อืม ครับ
เหมือนมีใครมาส่องเราที่รถอะ เหมือนเขาเดินมามาฉี่แล้วก็จะส่องว่าเอ้ยมีคนอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยประกอบกับในแอร์ในรถเนี่ยมันก็เริ่มไม่มี
อ๋ออ๋อ ครับ
มันเริ่มร้อนอะเริ่มร้อนแบบ อารมณ์แบบหงุดหงิดประมาณเนี้ย ใจก็เออจะเล่ายังไงว่าจะจบยังไงวะเพราะว่ามันยังจบไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
สักพักหนึ่งมันใกล้จบก็เห็นคนเนี่ยที่เขาเดินมาอีกอีกทีหนึ่งไอ้คนเนี้ย มันก็มาส่องแล้วมันคราวนี้มันเอามือสองมือมันอะมันป้องมันมันมันเหมือนกับป้องหน้าตัวเองอะน้องอาม
อืม
แล้วมันส่องเราอะพี่ก็ตกใจเนาะเอ้ยโทษโทษนะครับ
อือ ๆ ๆ อา ๆ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคำไม่สุภาพเฮ้ยหาเอ้ยอะไรประมาณนี้ก็ตกใจก็เล่าอยู่อ่ะ
อาๆ อา
คราวนี้เขาก็เดินไป พี่ก็เล่าเสร็จพอดีก็วางหยิบโทรหาพี่หลุยพาเล่าเสร็จแล้วรีบมาหน่อยเออเออฟังอยู่เขาบอกเขาฟังอยู่ พอเขาฟังอยู่เขาก็เดินมาแซวพี่ มีใครมาเดินแถวหน้ารถหรือเปล่าพี่บอกโอ้มีไม่รู้ใครแม่งโคตรกวนตีนเลยอ่ะโทษนะ
เออ ๆ ๆ ครับ
มาส่องอยู่ที่กระจกรถอยู่ได้อะไรเงี้ย เฮ้ยฉันนั่งดูอยู่นะก็คือพี่หลุยส์ก็พูดขึ้นมา
อาครับ
ว่าฉันนั่งดูอยู่ไกลๆที่รถนั้นน่ะ มันไม่มีคนเดินมาเลย
อุ๊ย
พี่ก็บอก จริงเหรอบอกอืมฉันนั่งอยู่ไกลๆแต่ฉันคือเขาเหมือนกับเขาดูว่าเออพี่นั่งในรถคนเดียวอะไรเงี้ยเพราะเขาห่วงอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออ
เขาบอกไม่มีใครเดินมานะแล้วเขาก็ไม่เดินมาด้วย
ครับ
เอ้าเหรอโอเคก็พยายามจะไม่คิดอะไรเรื่องนี้มันจบไป เขาก็ขึ้นขึ้นรถมา เฮ้ยป้าตรงนี้มันลำบากจังหวะฝนมันเริ่มตกด้วยแล้วเราจะเอาไงดีก็เลยคุยกันว่าถ้างั้นน่ะเราไปหาที่พักด่วนๆดีกว่า
อา
มันเริ่มใจไม่ดีแล้วเพราะเหตุผลก็คือ
ครับ
มันมันเริ่มกลัวนิดๆอ่ะด้วยด้วยกลัวคน เมาด้วยอะไรต่างๆแบบนี้ค่ะถ้านอนแล้วเราอันตรายไหม
อืม ครับ
ก็เลยคุยกันว่า มันต้องมีห้องพักหลุดมั่งแหละเพราะว่าอ่างานไม่ได้เต็มขนาดนั้น
อืม
พี่ก็ไปที่ตรงริมโขงโอเคมันเต็มคราวนี้มันต้องไปหาในซอยนึกออกไหมคะ
ครับ ครับ
ถ้าใครไปเคยไปหนองคายจะเข้าใจว่ามันจะมีห้องพักแบบโฮมสเตย์หรือเปิดชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขามีเทศกาล
อืม
พี่ก็เลยกับพี่หลุยส์เนี่ยขับรถกันไปหาในซอยเลย พอไปหาในซอยเนี่ยมันไม่มี มันก็เป็นแบบ ใช้คำว่าหลืบดีกว่าซอยมันดูใหญ่ไป
อืม
เข้าไปหลืบมันเขียนว่ามีห้องพักแบบรายวันน่ะเหมือนเป็นการทำมาชั่วคราว
อืม
ประมาณว่าฉันมีบ้านอยู่หรือฉันมีบ้านร้างอยู่และฉันจะต้องเอามาขายก่อนอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
พี่ก็เออนะเอาเถอะเราไม่ได้อาบน้ำกันเลยเพราะว่าเดี๋ยว พักไปก่อนเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ทีนี้ เขาก็มีเบอร์โทรตรงที่ตรงทางเลี้ยวเข้าไปมันจะมีเหมือนที่บอกว่าหลืบขับรถเข้าไปแทบไม่ได้มันต้องจอดตรงนี้มันต้องเดินเข้าไป ประตูก็จะเป็นประตูไม้ไม่ได้กว้างมากติดป้ายเอาไว้เรียบร้อยพวกเราก็โทรไป
อืม
อ๋อมีห้องว่างห้องนึงค่ะแต่ห้องเนี้ยมันจะเป็นห้องสุดท้ายคือเหมือนกับเป็นห้องแถวอะแล้วมันอยู่หลังสุดและสุดท้ายของห้องของคืนนั้นด้วย
อืม อืม
มาเลยอีพอร์ตเดิมเลย
อืม
เฮ้ยห้องสุดท้ายเหมือนในหนังกูสงสัยสวัสดีครับพี่แจ็คอีกแล้วแน่เลยอะไรเงี้ย
เออ ครับ
อ่ะยังยังพูดเล่นกันอยู่เนาะทีนี้เขาก็บอกว่าราคาโอเคเขาลดให้เราละกันเพราะว่ามันมันไม่มีละมันเริ่มดึกแล้วด้วยอะไรเงี้ย
เออ
ตอนนั้นมันลดเหลือประมาณสี่ร้อยมันค่อนข้างจะถูกด้วยพี่ก็โอเคสี่ร้อยเราก็ไม่คิดอะไรเยอะด้วยมันก็ถูกด้วยตอนนั้นซับก็จางๆกันอยู่
อืม อา
ติดต่อเขาบอกว่าเข้าไปได้เลยค่ะไม่ต้องไม่มีกุญแจ
ครับ
ในห้องนั้นพี่ก็เข้าไปทุกห้องเขาตอนนี้ปิดอยู่คนอาจจะไปเที่ยวแล้วมันเป็นห้องทั้งหมดมามันเป็นอารมณ์ห้องแถวแล้วมันเป็นห้องสุดท้ายจริงๆรอบข้างเนี่ยน้องอาร์มมันมืดหมดเลย
อืม อืม
มันเป็นป่ามันมันมันไม่ใช่เป็นบ้านคนเยอะอะและไอ้ห้องสุดท้ายเนี่ยพอเปิดเข้าไปเนี่ยป้ามันจะมีแค่โต๊ะกับเตียงที่ตั้งให้เราแล้วก็มีกระจกห้องน้ำอยู่ในนั้นน่ะ
อืม ครับ
ซึ่งมันต้องเป็นอะไรที่เหมือนจะไม่พูดง่ายๆว่าไม่ค่อยได้ใช้แต่ต้องต้องเหมือนต้องทำความสะอาดแล้วให้เราไปพักชั่วคราวอ่ะขายห้องไปก่อนพอเข้าไปมันมีความรู้สึกเหมือนมันมันกลิ่นมันตีอ่ะโอเค
โอ้ โฮ
พี่พยายามจะมองว่ามันอับห้องไม่ได้ใช้งาน
อืม ครับ
แต่มันแวบขึ้นมานิดนึงไม่แน่ใจพี่หลุยได้ถ่ายรูปไหมหน้าห้องอ่ะมันจะมีเขาเอาคล้ายๆเป็นชอล์กสีขาวอ่ะแต่เป็นปูนแหละ
อืม
เขียนอักขระไว้
อืม
ตาม step เลยแต่เขียนนิดเดียวไม่ได้เขียนเยอะ
อุ๊ย ครับ
ดึกแล้วจะไปไหนก็ไม่ได้พี่ก็เลยแซวขึ้นว่าเฮ้ยฉันไปนอนในรถดีกว่าเดี๋ยวป้านอนที่นี่อะไรเงี้ยหลุยบอกไม่เอาสิมาแล้วก็อาบน้ำก่อนแล้วกันนอนไม่ได้ก็เผ่นนอนในรถแล้วกันอะไรเงี้ยมันคงไม่มีอะไรหรอกมันก็มีแอร์ให้เราอยู่โอเคก็ทีนี้จะเริ่มไปอาบน้ำตอนนั้นระหว่างที่คุยกันว่าใครจะอาบน้ำก่อนเนี่ยพี่ด้วยความเป็นคนที่ขี้กลัวหน่อยๆอยู่แล้วเฮ้ยฉันอาบน้ำก่อนแล้วกันค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวป้านั่งตรงนี้เนาะมันมีความรู้สึกเหมือนมีคนอะมาเดินอยู่หน้าห้องเรา
เออ เออ ครับ อืม
เหมือนกับเขาจะเคาะก็ไม่เคาะคือเวลาห้องมันเป็นห้องแถวติดอะมันจะรู้สึกได้
อืม
มันจะเป็นมีคนเดินมาย่ำเท้าอยู่อะพี่ก็หันมองหน้ากันแล้วเออใครวะมาป่านนี้เมื่อกี้ก็ไม่มีใครนี่เขาปิดกันหมดเพราะว่างานยังไม่เลิกวันนั้นพี่จำได้มันมีอ่าศิลปินของดังทางภาคนั้นอยู่
อืม
คนก็เยอะอะไรเงี้ยไหมไทยใจตะวัน
อา
เออเออใช่หน่อยเพราะคนเยอะมากกว่านั้น
ครับ
ก็คิดว่าคนยังไม่รีบกลับหรอกพี่ก็เข้าไปอาบน้ำไอ้ห้องน้ำห้องเนี้ยน้องอามมันจะเหมือนกับเขาทำมาเพิ่มพิเศษอะแล้วมันยื่นออกมาทางหน้าบ้านเอ้ยหน้าห้องพักเขาอะ
อือ ๆ
เท่ากับว่าเวลาเราอาบน้ำเนี่ยเราจะต้องเห็นไปด้านนอกหรือว่าเสียงเราจะได้ยินด้านนอกถูกไหมคะ
อืม
ในความเป็นห้องแถวต่ำๆอะพี่ก็โอเคก็อาบน้ำอยู่พี่กันคือเป็นคนที่ไม่สระผมอยู่แล้วแต่ระหว่างที่เราล้างหน้าด้วยความที่ห้องมันต่ำอ่ะมันเป็นแสงอะค่ะ
อืม อืม
มันผ่านไอ้ช่องลมอ่ะ
ครับ
มันผ่านช่องลมเราประมาณเนี้ยพี่ก็แหงนขึ้นไปว่าใครมันจะเดินได้สูงขนาดนั้นวะ
เออ
คือต่อให้มีช่องลมคนยังไงมันก็ไม่จะไม่ส่องเราเพราะช่องลมมันต้องอยู่เหนือสูงกว่าเรานิดนึงใช่ไหม
อือฮึ
พี่ก็รีบอาบแต่ไอ้ความรีบอาบของเราเนี่ยมันก็อยากอยากรู้อะว่าใครมันจะสูงได้เดินได้ขนาดนั้นมันต้องมีความเอ๊ะแหละแม้ระดับนี้แล้วอะไรเงี้ยระดับเสือก
อืม ๆ เออเออ
ร้อยล้านอะไร มองไม่เห็นเอาหูทาบก่อนเลยหูทาบที่กำแพงด้วยความที่กำแพงมันบางเราต้องได้ยินข้างนอก
อืม
เสียงจากที่เดินเนี่ยมันเป็นอารมณ์เหมือนวีดอะเหมือนคนวีดอะ
อะ อา
วีดเหมือนแบบเนี้ย
อุ๊ย
พี่ก็เฮ้ยใครมึงขยันมากรี๊ดวะแต่ใจหนึ่งมันเริ่มคิดแล้วว่าชีวิตฉันเกิดมาเนี่ยฉันเจอเปรตแค่ครั้งเดียวนะ
เออ
เพราะตอนนั้นมันที่เคยเล่าให้ฟังว่าเคยเจอเปรตแต่ถามว่าเชื่อไหมก็เชื่อแต่ก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้อะไรเงี้ยพอเสียงมันวีดบอกใครมาขอส่วนบุญวะเนี่ยตอนนั้นพยายามจะคิดว่าเด็กอะแกล้งเพราะมันที่บอกเป็นห้องสุดท้ายแล้วรถเราจอดอยู่คันเดียวด้วยตอนนั้นอะ
อืม
โอเคมันจอดอยู่ข้างข้างนอกก็จริงค่ะเหมือนกับเขาไปจอดที่อื่นกันอะคนมาพักอะไรเงี้ยพอระหว่างที่ถ้าผูฟังอะใจมันอยากจะปีนขึ้นไปไปดูแต่ก็นะพอเราปีนขึ้นไปมันก็กลัวมันแตกอะ
เออ
อ่างนั้นอะ
ครับ
พี่ก็รีบอาบอาบเสร็จก็วิ่งออกมาพี่ก็ถามว่าป้าได้ยินเสียงอะไรไหมตะกี้เขาบอกไม่ได้ยินนะนั่นเขาบอกเขาไม่ได้ยินพี่บอกเออฉันหูฝาดว่ะแต่เขาเป็นคนที่เชื่อพี่อยู่แล้วตอนนี้แต่ก่อนไม่เชื่อ
อืม
ได้ยินเสียงแบบไหนเหรอพี่บอกพี่ได้ยินเสียงเหมือนคนวีดอะเหมือนกับคนเดินแต่เสียงมันวีดอะวีดแบบยาวๆเหมือนลมเย็นๆอะไรเงี้ยหรือบอกไม่มีอะไรหรอกนั่งเนี้ยก่อนเดี๋ยวฉันไปอาบน้ำเขาก็เข้าไปอาบน้ำด้วยความที่เขาเคยเจอผีหลอกจังๆวันนั้นที่บอกว่าจับไข้หัวโกนมาแล้วค่ะ
อืม ครับ
ไม่ใช่มีภูมิต้านทานนะกลัวมากขึ้น
อืม
จำได้ว่าอาบไม่ถึงนาทีมั้ง
โอ้โฮ
วิ่งออกมาจากห้องน้ำอะมาตั้งหลักอยู่กับพี่อะ
เออ ครับ
ป้าเป็นอะไรเฮ้ยมันมีเงาสูงเดินผ่านในช่องลมบอกเงาบ้าอะไรสูงขนาดนั้นคือคนจะเดินยังไงได้สูงขนาดนั้นเอาไงดีว่าเราต้องพิสูจน์กันนี่สองคนพอกันเลยเดี๋ยวนี้เลยบอกว่าพิสูจน์ได้แต่ไม่ต้องเชิญเข้ามาแล้วนะหม่ามี
เออ อา อา
คือก็เรียกพี่หม่ามีเนาะไม่ต้องเชิญเข้ามาในห้องเรานะครั้งก่อนฉันผมร่วงยังไม่หายเลย
ครับ เออ
คือคือตอนที่บางกอกน้อยเท่านั้นพี่ก็บอกว่าเออฉันก็กลัวเหมือนกันแต่เราอยากจะดูว่ามันเป็นเด็กวัยรุ่นหรือเปล่าเดี๋ยวเราแอบส่องทางไอ้ประตูนี่แหละเพราะเนื่องจากว่าถ้าเป็นวัยรุ่นเราก็ได้ล็อกประตูอะไรมันมากขึ้นกว่าเดิมเราต้องระวังตัวอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยพอพี่เปิดเปิดมาค่ะเปิดแง้มๆอะ
ครับ อืม
คำว่าเปรตหรือที่เขาพูดถึงเนี่ยพี่ว่ามันน่าจะมีจริงแหละ confirm ครั้งที่สองในชีวิตอะ
ครับ
ตัวมันจะสูงคือมันเห็นแต่ขาก่อนที่แรกอะ
โอ้ ๆ ๆ อา
ด้วยความที่ตาเรามันส่องอะแล้วมันเห็นขาพี่ก็พี่ก็บอกคิดในใจว่าแม่งใครเอาเสาไฟฟ้าตั้งหน้าบ้านหน้าห้องวะ
โอ๊ย ครับ
ยังยังยังอารมณ์ดีนะยังเล่นอีกนะ
อืม
นี่ก็ชะโงกอยู่ด้านหลังพี่หม่ามีมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่ไอ้เสาไฟฟ้าแล้วอะไรเงี้ย
เออ
พี่ปิดประตูพี่บอกเปรตวิ่งกันกลับมาห้องนอน
เออ
จะเดินออกไปก็ไม่ได้ถูกไหมคะ
ครับ
พี่ก็เลยคุยกันว่าพามันทฤษฎีหนึ่งว่าเปรตเขาจะไม่ทำร้ายใคร
อือ ๆ
ถ้าเรานอนไม่ไหวเราไปออกไปนอนรถกันไหมบอกเฮ้ยไม่ไม่ออกไปแล้วถ้าออกไปตอนเนี้ยมันเหมือนเขาอยู่หน้าห้องเราอะใครมันจะกล้าไปพี่ก็เลยโอเคก็เริ่มสวดมนต์คราวนี้
อืม
นั่งสวดมนต์แผ่เมตตาอะไรของพี่มึงอย่ามาคืออย่ามายุ่งเลยอยู่หน้าห้องอยู่นั่นแหละทำใจดีสู้เสือไว้ตอนนี้กำลังสวมบทบาทฉันเป็นหมอผีแล้วหมอผีที่กลัวผีที่สุดในโลก
อืม อือ ๆๆ ครับ
ทีนี้พอสวดมนต์เสร็จถามว่าหลับไหมไม่หลับเปิดไฟโล่งโจ้งเลยเลยเขาก็นั่งดูการ์ตูนของเขาไปอะค่ะพี่ก็เล่นมือถือไปคือนอนไม่หลับ มันเคลิ้มไปประมาณสักดึกแล้วแหละประมาณตีหนึ่งตีสองอ่ะ
อือ ๆ
เหมือนมีคนเดินอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
อื
จ๊อกแก๊กเหมือนคนเก็บของอะค่ะ
ม ครับ
ตอนนั้นพี่นอนหันหลังให้กับคือคือพูดง่ายๆว่าหลุยเนี่ยจะนอนฝั่งห้องน้ำแล้วพี่จะนอนมาฝั่งฝั่งด้านไหนแล้วพี่เป็นคนที่ชอบนอนตะแคงใช่ไหม
อืม ครับ
แล้วมีความรู้สึกเหมือนมีคนน่ะไปจัดของในตะกร้าเพราะพี่เวลาเดินทางพี่จะมีอ่าเครื่องอาบน้ำพี่มีตะกร้ามันหลับตื่นๆก็เลยคิดในใจว่าแม่งบอกกูไม่กลัวผี
อา
สงสัยเก็บเก็บตะกร้าจะเห็นแล้วมั้ง
ครับ
ก็คือว่าว่าแฟนนะพูดไม่เพราะเลยวันนี้
ครับ
เนี่ยพอเป็นน้องอาร์แล้วเป็นแบบเนี้ย
ครับ
<laughs> ทีนี้ก็เลยคิดในใจว่าเฮ้ยไหนบอกไม่กลัวผีวะเสียงเก็บตะกร้านี่หันป้าไปพี่หลุยนอนเอา iPad อะปิดหน้าอกอยู่
อา
แต่ทำตาหลับแบบดิ๊ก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 อะ
อะฮะ
คือคือเหมือนคนหลับไม่สนิทอะค่ะ
ครับ
พี่ก็เอามือจับไปป่ะอือหือเขาก็อือหือขึ้นมาบอกมึงได้ยินเสียงใช่ไหมใครเก็บของในตะกร้าในห้องห้องน้ำวะบอก
อืม
ไม่รู้เฮ้ยมึงมันไม่เป็นหมอผีไปดูสิพี่บอกเฮ้ยตอนนี้ย่ามมันอยู่ในรถว่ะไม่ได้เอาลงมาพี่ก็พูดอย่างนี้นะว่าไม่ไปอ่ะคือถ้าเป็นผีที่เขาไม่ทำร้ายเราก็ไม่อยากทำร้ายใครอะไรเงี้ยทำไมสองคนนอนกันตัวแข็งทื่อ
อืม
จะลุกขึ้นไปเปิดไปปิดไฟก็ไม่กล้าปิดปล่อยมันวางโล่งโจ้งแบบนั้นแต่ตอนนั้นน่ะคือพี่เป็นคนที่นอนไม่หลับเขาก็เลยช่วยปิดไฟตรงที่พี่นอนให้หน่อยนึงแต่เปิดตรงหน้าห้องน้ำไว้ด้วยความที่ว่าไฟมันน้อยอะค่ะเหมือนที่บอกห้องมันทำชั่วคราวอะเสียงสักพักนึงเหมือนมีคนเปิดประตูห้องน้ำตืดแบบเหมือนมันมีคนดึงประตูแล้วประตูมันเก่าอะ
<clears throat> ครับ อืม อืม
ประตูเป็นไม้อะมันแบบประมาณว่าดึงแล้วดังกึ๊ดนิดนึงอะพี่ก็สะดุ้งสะดุ้งเนาะขยับขยับเข้าไปว่ะมึงได้ยินใช่ไหมอืมได้ยินเอางี้ถ้าประตูมันดังเอง
อืม
เอาถึงเช้าแล้วกันคือนอนอย่างเงี้ยไปก่อนทนมันไม่มีอะไรคิดเยอะโน่นนี่นั่นแต่ถ้ามันเป็นผีล่ะขออนุญาตหลับก่อนแล้วกัน
อืม
คือไม่กล้าวิ่งไปเพราะอย่าลืมข้างนอกมีเปรตอยู่
ครับ
แล้วตัวพี่เนี่ยขออนุญาตหลับแล้วกันก็คือหมายถึงว่ามึงนอนไปเถอะกูชิงหลับก่อนกูชนะหลุยบอก
อา
มึงนี่เอาอีกแล้วเหรอไม่อยากเพิ่งหลับเดียวแต่พูดกันแบบไม่ได้เสียงดังนะกระซิบกันตอนนั้นเสียงประตูกึดผ้าห่มนะคะปิดถึงคอแล้วแอร์มันก็ไม่เย็นอะไรขนาดนั้นนะมันเป็นมันเป็นความรู้สึกเรามันร้อนไปหมดอะ
ครับ อืม อืม
ดึงผ้าปิดปิดแล้วก็นอนนอนนิ่งๆอะไม่สวดมนต์นะคะคือกะว่าอยากรู้เหมือนกันว่าอะไรเนี่ยมนุษย์เราพอเป็นคนเล่าเรื่องผีแล้วเจนนึงก็อยากอยากได้เรื่องเข้ามา
อืม
สักพักมันเป็นเหมือนเงาอะค่ะมันส่องแต่ไม่ใช่เป็นคนมันมันไม่ใช่อารมณ์ว่าเห็นตัวคนอะ
อืม
มันเงามันส่องมาจากไฟห้องน้ำอะแล้วมันมันมันส่องมาหน้าเรียกว่าชนกำแพงอะเพราะห้องเนี้ยมันจะไม่มีตู้เสื้อผ้าพอมันเห็นเป็นเงาแล้วอ่าโอเคพอเวลาคนเราโดนแสงเงาอะค่ะมันจะตีสูงขึ้นหน่อยนึงใช่ไหม
อา อา
มันเห็นลักษณะเป็นคนเลยแหละว่าเงาเนี่ยคือคนอะ
อา
จิบหายแล้วในใจไม่รู้โจรหรือผีตอนเนี้ย
อา
ถ้าผีสวดมนต์ขึ้นมาแล้วถ้าผีบอกว่าไม่ต้องสวดหรอกกูก็ไม่ได้กลัวมึงอย่างเงี้ยทำไงวะ
ครับ อืม
ยามก็ไม่มีตอนนั้นสักพักตั้งสติตัวเองเฮ้ยเฮ้ยฉันเป็นฉันเป็นหมอผีนะมากลัวอะไรเนี่ย เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก แล้วประตูอ่ะมันก็ดังจืดแบบประมาณว่าประมาณว่าเหมือนกับมีคนผลักเบาๆในห้องไม่มีลม
อืม อืม
กล้าพูดว่ามันไม่มีลมแล้วมันมีอย่างนั้นนะ พี่ถอนหายใจดังเฮือกบอกเฮ้ย ออกมาก็ออกมาให้เห็นสิว่าคือถ้ามาออกแบบเนี้ยมันกลัวนะเว้ย
อืม
พี่พูดเสมอเลยว่าพี่เป็นคนที่ถ้าเห็นตรงๆอ่ะพี่ไม่กลัว
ครับ
แต่ถ้ามาแบบเสียงกลิ่นหรือเงาแวบๆเนี้ยเราจับทางเขาไม่ถูกว่ามึงจะเอาอะไรกับกูอ่ะพูดง่ายๆ
อืม อืมอือ ๆ
แต่ถ้ามึงมาแบบเนี้ย กูกูตั้งหลักไม่ถูกอ่ะถ้ามันเป็นผีดีขึ้นมาล่ะแล้วกูไปทำมึงเงี้ยกูบาปอีกสิ
อา ใช่ อืม
อ่าถูกไหมมันมันต้องมาเคลียร์ก่อนไหมอะไรเงี้ยบอกเฮ้ยด้วยความที่แบบมันสุดแล้วอ่ะจะนอนก็ไม่ได้มันจะตีสามไม่ได้เว้ย
ครับ
สักพักเสียงไอ้อีทอ่ะมันกึดขึ้นมามันดังมันดังมันเงียบคือมันเงียบเลยอ่ะ
อืม
เงาของไอ้ตรงเนี้ยค่ะ มันตัดไปที่ตรงประตูเหมือนเขาไม่เดินมาทางเรานะ
อืม ครับ
เสียงมันพยายามจะบิดลูกบิดอ่ะ แต่บิดมาจากข้างในนะ
อา
อย่าลืมว่าเราอยู่กันสองคนแล้วคนบิดลูกบิดประตูมันก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กแบบเนี้ย
อืม
คิดในใจว่า มีรายการผีตอนนี้ไหมกูจะเล่าสดตอนนี้
ครับ
จริงตอนนั้นน้องอามคืออย่างนี้เลย
เข้าใจเออ
เฮ้ย กูเล่าสดตอนนี้เลยดิไหมเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยคือคือพี่เป็นคนอย่างเงี้ยเหมือนที่บอกไปไหนพี่จะไม่ค่อยเช็คอินจะไม่ค่อยบอกอยู่แล้วด้วยด้วยความเป็นเรานิสัยแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
ครับ อืม อือ ๆ ๆ
ทีนี้เสียงมันก็แก๊กก็แก๊กมันมันจะออกไปอ่ะมันมันจะเปิดประตูออกไปได้ ก็เลยพูดขึ้นมาว่าอันนี้ดังแล้วรอบเนี้ยไม่พูดเบาแล้วเฮ้ยถ้าเป็นผีจริงมึงจะเปิดประตูทำไมว่ามึงออกไปเลยประมาณเนี้ย
อืม อือ ๆ
แต่ถ้ามึงไม่ออกมึงกรุณาเดินกลับมากูจะได้เคลียร์ถูกว่ามึงเป็นผีกลุ่มไหน
อา
จะได้จัดในสารบัญที่ถูกต้องน้องอามใช่ไหมเงียบกิ๊บ
อืม
ไม่มีเสียงเลยตอนนั้นน่ะ
เราต้องขู่ อืม
เออขู่ขู่แล้วค่ะตอนนี้โอเคขู่ด้วยความใจดีสู้เสือเหมือนที่บอกแล้วว่าถ้าคุณมันผีดีพี่ก็จะไม่ได้อะไรหรอกนะมันก็เป็นเรื่องเล่าแหละแต่ถ้าผีไม่ดีก็สักตั้งหนึ่ง
อา อา
ก็เลยบอกว่าถ้าเป็นอะไรที่ไม่ที่ดีอะไรเงี้ยอย่ามากวนเลยคือไม่อยากที่จะมามามีปัญหากันอย่างเงี้ย ถามว่าหลับไหมไม่หลับจนมันเคลิ้มเคลิ้มคือขยับออกไปก็ไม่ได้แต่นอนนิ่งก็ไม่ได้ สักพักนึงเหมือนตัวเองจะเคลิ้มอีกรอบนึง
อืม
มันเห็นคนอ่ะคือเรานอน นอนนอนนอนหมายถึงว่านอน อ่าหงายท้องทั้งคู่ใช่ไหมคะมันนอนตรงๆอ่ะแล้วมันจะมีตรงช่องว่างตรงกลางอ่ะ
ครับ
ต่างคนต่างตอนนี้เหมือนกับไม่ไหวแล้วมันจะตีสี่แล้วอ่ะมีความรู้สึกว่าเหมือนมีเหมือนมีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะมันนั่งอยู่ที่ปลาย ตรงปลายเท้าเราอ่ะ
อา
แล้วเขานั่งหันหลังให้เราอ่ะ
โอ้
แล้วคิดดูห้องเราปิดเรามั่นใจเราปิดดีเพราะมันเป็นอ่าประตูสองล็อกก็คือปิดลูกบิดด้วยแล้วก็ลงกลอนด้วยอ่ะมันไม่มีทางเข้าเพราะห้องนี้ไม่มีหน้าต่าง
อือๆ อืม
มึงยังไม่ทางเดียวคือหลังคาบ้านแหละอะ แล้วพอมันมีความรู้สึกกับคนเราเวลาหลับอะค่ะต่อยังไงแล้วแต่ใครมานั่งใกล้เราเราจะรู้สึก
อืม
พี่พยายามจะลืมตาแล้วพี่เห็นผู้ชายอะลักษณะผู้ชายเลย จำได้ว่าเขาใส่เสื้อเป็นเสื้อคอปกคอปโลค่ะออกเป็นสีควันบุหรี่อะสีเทาๆแต่พี่จะเห็นท่อนล่างเขานะเพราะว่าเขานั่งนั่งหันหลังแล้วห้อยขาไปไปไปด้านไปเหมือนหันหลังให้เราอะ
ครับ อืม อา ครับ
พี่ก็ลืมตาขึ้นมาพี่บอกเฮ้ย เราเห็นผีเราเห็นคนนั่งหรือเราเห็นใครนั่งประมาณนี้พยายามจะลืมเหมือนลืมตาไม่ออกอ่ะ
อืม
ก็นึกถึงครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเออถ้าแบบเขาเป็นวิญญาณนะเขาเป็นผีนะขอให้อย่าทำอะไรเราได้ขอให้เราลืมตาให้ได้อะพอลืมตาขึ้นมาเหมือนเขาหันหันหน้ามาหาเราอะ
อืม
อารมณ์ประมาณว่าเคยเห็นหน้าอ่าซองบุหรี่อะค่ะ
อืม
ที่ว่าเขาจะมีฟันแบบ
อืม
อ่าอ่าอ่านึกนึกนึกออกไหม
นึกภาพออกอืม
ใช่แล้วเขาหันมาแล้วส่งยิ้มให้เราอะ
โอ้
ยิ้มโคตรหวานอะแบบยิ้มแบบพี่จำได้เลยคือคิดว่าเป็นพรีเซนเตอร์ซองบุหรี่
เออ เออ
หันมายิ้มบอกเชี่ย
เออแต่คืออุทานออกไป
ใช่มันอุทานอะตอนนั้นเพราะอย่าลืมว่าเขานั่งอยู่ที่ท้ายไอ้ผ่าเท้าเราอะท้ายตีนเราเนี่ย
เออ ครับ เออ
แล้วต่อให้ยังไงแล้วแต่คุณไม่กลัวเหรอผีเฮ้ยมันก็ตกใจนะแล้วหันมายิ้มแบบเหมือนกับประมาณว่ามันขอบคุณนะเราประมาณนั้นนะไม่ใช่มาทำอะไรคุณนะ
เออเออ เออ
หันมายิ้มแล้วแบบอืมโอ้โหคิดในใจเหี้ยคือฟันมึง้
โอ
พี่กระโดดปึ้งเข้าไปไอ้นี่กระโดดเข้ามา
ครับ
สักพักมันกับเขาหายไปเลยอะค่ะ
อืม
เท่านั้นแหละพี่บอกว่ากูไม่นอนแล้วเก็บของได้วิ่งไปขึ้นรถคุณไม่ต้องคืนกุญแจเพราะเขาไม่ได้ล็อกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอมันนอนรถทุกอย่างมันก็คือโอเคแต่คิดในใจว่าเขาคงมาขอบคุณเราที่เราสวดมนต์แผ่บุญให้เขาหรือเปล่าหรืออะไรต่างๆก็ตามความเชื่อพี่อะนะ
อืมอืม
เราอาจจะไปกลัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยพอหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรค่ะแล้วพี่ก็ย้ายจังหวัดไปที่อื่นเลยก็เรื่องราวประมาณนี้ค่ะ
อืม ครับ เออ
พูดนะวันนี้พูดไม่เพราะ
โอ้โหไม่เป็นไรพี่เข้าใจความรู้สึกว่าณเวลานั้นน่ะนะมันก็อาจจะมีโมโหบ้างตกใจบ้างหลายสิ่งหลายอย่างหลายอารมณ์ณเวลานั้นน่ะเนาะโอ้โห
มันเยอะ ใช่ พี่ก็พี่ก็ไม่ได้สืบนะแต่แต่มันมีความอารมณ์มาดูกลางวันนะคะก่อนที่พี่จะออกจากตรงนั้น
เออเออ
ห้องพักเนี้ยกับวัดน่ะคือมันอาจจะมีบ้านกั้นอยู่แต่มันไม่ไกลกัน
ครับ
พอพอพี่ไปไปดูตอนกลางวันนะถ้าใครอยู่ที่นั่นน่าจะพอนึกออก
อืมอืม
มันจะไม่ไกลกับวัดมากอ่ะพี่ก็เฮ้ยมันมันไม่ไกลกันนะเนี่ยเขายังบอกเลยว่ามันไม่ดูดีๆสิถ้าไม่มีอะไรกันเนี่ยเท่ากับว่าดินตรงเนี้ยมันโอกาสเป็นเคยเป็นดินวัดเก่าได้
อืม
อ่ะเรามองบวกแบบนั้น
ครับ
ค่ะแต่พี่มองว่าเขาไม่ได้จะมาทำร้ายหรอกเขาเหมือนกับมาขอบุญประกอบกับตัวพี่เนี่ยคือเราได้แผ่บุญให้เขาด้วยแล้วก็อยากขอบคุณเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ทีหลังก็ไม่ต้องขอบคุณแบบนี้ก็ได้
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เนาะเออเราก็ทราบแล้วแหละเออเท่ากับว่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่ มีอะไรก็ไปขอบคุณน้องอาร์มดีกว่า
โอ้ยใจเย็นๆ <laughs> ใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งมาขอบคุณอะไรกันนะ <laughs> คือจะบอกว่า
ได้ถ่ายทอดไง
แสดงว่าห้องพักห้องเนี้ยพี่เท่ากับว่ามันไม่ใช่แค่ไอตัวสูงๆที่พี่เห็น
ใช่
มันก็มีอีกอีกอีกตนหนึ่งที่แบบอยู่ในห้องพี่นั่นแหละ
หรือเปล่าอ่ะพี่ก็ไม่ได้ไม่ได้สืบเนาะเสียดายเหมือนกันน่าจะเคยมีที่เขาอ่ะพี่จินตนาการนะเขาอาจจะเป็นป่วยเป็นโรคหรือมาเสียชีวิตหรือเปล่าหรือว่าเขาเคยโดนฝังที่นี่หรือเปล่านี่พี่พี่มองแบบนี้แล้วพอเขา
เออ อืมอืม อืม โห
หลุดไม่ได้อ่ะเขาอาจจะแบบทรมานอย่างเงี้ยแล้วพอพี่ไปอะไรเงี้ยพี่ชอบแผ่บุญแล้วเหมือนถ้าเห็นวิญญาณเราดึงได้เราก็จะดึงให้เขาอะไรเงี้ย
เออ อืม
มันส่งบุญให้พี่ว่าเขาน่าจะมาขอบคุณเราแหละแล้วมันออกพรรษาด้วย
อาแล้วพี่ก็เป็นคนที่สื่อค่อนข้างที่จะแบบ
ไว้นิดนึง
เข้มเอออะไรอย่างเงี้ยนะตั้งแต่ตั้งแต่อยู่บนรถแล้วโอ้โหแล้วแฟนแฟนพี่ปาก็เข้าใจหาสถานที่ในการให้นั่งเล่าเรื่องอะนะ
น้องอาร์มเคยเคย
เงียบไงเออ
เคยนะครั้งหนึ่งนะเป็นแบบนี้แหละค่ะ
ครับ อืม
เอา ทิ้งพี่อยู่ในป่าช้าเลยตอนนั้นไปภาคอีสานเหมือนกันแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวมามีไปหาเพื่อนแป๊บนึงนะ
ครับ
ไปเลยค่ะไปหาเพื่อน
เออ
แล้วน่าจะลืมว่าเมียนอนอยู่ในรถ
<chuckles>
เสร็จแล้วทีนี้ตัวเองอ่ะไปนั่งกึมๆอยู่กับเพื่อนโอนนานแล้วครั้งเนี้ย
อืม
กลับไปนอนอยู่ที่บ้านแม่แล้วปล่อยให้พี่นอนในรถนั่นแหละคนเดียวผีหลอกทั้งคืน
อืม <chuckles>
แล้ววัดตรงเนี้ยโคตรเฮี้ยนอ่ะแล้ววัดอันนี้เอ่ยชื่อเลยวัดที่นครพนมเนี่ยโคตรเฮี้ยนเพราะมันเป็นป่าช้าทุกวันนี้คือเป็นป่าช้าเก่าอ่ะ
โอ้ย ครับ เออเออ ครับ
มันเป็นป่าช้าเป็นป่าช้าร้างอะค่ะแล้วมันจะมีแค่วัดกลุ่มเล็กๆพี่เนี่ยเป็นคนไปติดไฟที่วัดนั้นไว้อ่ะความที่ก่อนมันมืดอ่ะ
อืม อืม
โอ้มารู้อีกทีนึงคือแบบ อ๋อลืมว่านอนอยู่ในรถ
อ้าวลืมลืมได้ไงเนี่ยคนทั้งคนเนี่ย
ลืมเมีย
เหมือนเหมือนเมื่อกี้เขามาเข้ามาใช่ไหมเข้ามาในไลฟ์ป่ะ
ไปใคร
ลึก ฮะ เออใช่ไหมใช่ไหม
อ๋ออ๋อ
เออเขาเข้ามาอยู่เขาเข้ามาอยู่เมื่อกี้เนี่ย เห็น account เห็น user แบบเอ๊ะใช่ไหมอะใช่ไหมนะอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่ไหมหลุยตีสาม
น่าใช่ <laughs>
ใช่
เออเขาเข้ามาให้กำลังใจ
เอฟซีตัวยง
<laughs> เออบอกเขาก็ขึ้นมาเลยแหละเมื่อกี้เนี่ย
คือคือเหมือนที่บอกอะไรว่า
ครับ
พี่สาวพี่ชอบน้องอาร์มมันบอกโอ้ยถ้าพี่ไปเล่ากับน้องอาร์มนี่คือเขาใจจดใจจ่อมากเขาจะฟังวนอย่างนั้นแหละแล้วเขาบอกว่ามันเหมือนเขาชอบมันสนุกมันมันสนุกมันตลกอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็แปลกนะพอเล่าน้องอาร์มมันแทบไม่ต้องลิไม่ต้องแบบ
โอ้โห อ่า ครับ
list อะไรเยอะอะมันเหมือนเออนี่แหละคือตัวเราอะไรเงี้ย
อ่า มันมันคือพี่พี่ปาต้องเข้าใจว่าเอ่อ character ของแต่ละคนนะเนาะมันไม่เหมือนกันไม่ไม่ใช่แค่ผู้ผู้เล่านักจัดรายการเองแต่ละคน
อืม
character มันจะต่างกันมาก เอออย่างอย่างอาร์ม character มันเป็นแบบเนี้ยอาร์มก็อาร์มก็เป็นอย่างเงี้ยคือมันเป็นธรรมชาติที่สุดแล้วจะให้เราไปนั่งแบบขึงขังแบบน่ากลัวแบบทำเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ไง เออแต่ว่าในในเรื่องราวต่างๆแต่ละคนที่มาเล่าอ่ะ อันเนี้ยคือเราเข้าใจเราเราเห็นภาพแล้วเรารู้เรารู้สึกได้เลยว่าเรื่องนั้นน่ะอุ้ยมันน่ากลัวจริงมันหลอนจริง อืมนึกถึงตัวเราไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นน่ะ
ใช่
เออมันน่ากลัวนะ
น่ากลัวนะคือถ้าใครบอกว่าเฮ้ยยังกลัวผีอีกเหรอ
ครับ
พี่พูดเลยต่อให้คุณเก่งขนาดไหนมันก็มีตกใจกันบ้างแหละวะคนเรามาถึงก็ตื่นกันมาอย่างเงี้ยโอ้ใช่มันมันต้องมี
อืม โอ้ เข้าใจ อืม
แล้วอย่าลืมว่า อีกอย่างหนึ่งคือพี่เนี่ยยอมรับว่าเวลาพี่เล่าในรายการเนี่ยพี่จะไม่ศึกษาว่าตัวเองจะเล่าอะไรเพราะเราเอาเรื่องตัวเองเข้ามาเรียวๆแต่พี่ศึกษาผู้จัด
ครับ อืม อืมอืมอืม
ว่าผู้จัดคนเนี้ยเขาเป็นลักษณะแบบไหนก็จะส่งอารมณ์ให้เราแค่ไหนเราจะต้องเรียบเรียงแบบไหน
ครับ อืม อืมอืมอืม
พอน้องอาร์มเนี่ยแต่ก่อนอ่ะพี่ยอมรับพี่ได้
ครับ
ยอมรับเลยนะว่าแต่ก่อนอ่ะพี่จะรู้ว่าอ่ะ step การเข้าเขาจะเป็นยังไง
อืมอืม
ตอนนี้พี่ทำไม่ได้เพราะถ้าพี่คิดถึงน้องอาร์มเมื่อไหร่พี่เล่าไม่ได้เลย feel พี่ขาด
พี่ไก่ไก่
เพราะภาพสงกรานต์มันอยู่
ฟาดสงกรานต์ใช่ไหม
ใช่ พี่ไม่เคยสนใจเลยนี่พอติดต่อปุ๊บไม่เป็นไรฉันจะไม่นึกถึงหน้าเขาฉันจะนึกถึงเรื่องของฉันพอ
อ่า เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ช่วงเอ่อฮาโลวีนก่อน
<laughs> <chuckles>
คิดไว้แล้วว่าจะทำอะไรจะเซอร์ไพรส์อะไรดีคิดไว้ละ ฮาโลวีนรู้สึกว่าวันเสาร์ตรงกับวันที่หนึ่งหนึ่งพฤศจิกายนแต่ว่ามันมันหลังจากฮาโลวีนวันหนึ่ง
พี่ต้องอยู่ในนั้นแน่นอนพี่ไม่ยอมนะไม่งั้น
อ่า
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวก็รู้
น้องอาร์มเชื่อไหม
ครับ
เทปนี้ออกไปเนี่ยลองทัวร์ลงแน่เลยพี่พูดเร็วไม่พอแล้วแบบเราฮากันเกินไปหรือเปล่า
อย่าลงนะนะมันเป็นมันก็เป็นสีสันแหละเออนะครับจะให้มานั่งเครียดอยู่ตลอดเวลามันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ
แต่เครียดเยอะ ใช่มันอารมณ์ดีมากเลยไม่ใช่
อืม ครับ โอเคครับพี่ปลาครับมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายไหมช่องทางการติดต่อติดตามต่างๆนานาเชิญครับ
ค่ะ ค่ะก็มีอย่างเดียวเลยค่ะ search คำว่าพี่ปาจ๊ะเอ๋ก็จะขึ้นมาในเพจอาจจะดูมีสาระบ้างไม่สาระบ้างอย่างที่เห็นเหมือนที่บอกคนเรามีเรื่องเครียดมาเยอะแล้วเราปล่อยวางบ้างกับชีวิตเนาะน้องอามเนาะเหมือนที่บอกแล้วว่ามันมีคนละมุมกันในการทำงานหรือต่างๆพี่ก็เป็นพี่คนเดิมหรือว่าบางคนจะมองว่าเอ้ยพี่ปาเข้าถึงยากต่างๆโอ้ยพี่ไม่ได้คนดังพี่ยังเป็นคนเดิม
อืม ครับ อืม
ที่หายไปเหมือนที่บอกเป็นเข้าพรรษาด้วยเหมือนกับกบจำศีลนะคะออกมาจากศีลแล้วตอนนี้ก็มามาเป็นคนเดิมเหมือนเดิมค่ะ
อืมอืม ครับ
ใช่
อืม
เดี๋ยวมีโอกาสจะนำของดีไปฝากน้องอาร์มเยอะ
ครับขอบคุณมากเอาเรื่องมาเล่าพอเอาเรื่องมาฝากพอไม่ต้องเอาของอะไรมาฝาก
ๆอ๋อ ไม่เอาไม่เอาใช่ไหม <chuckles>
<laughs> ขอบคุณมาก
โอเคค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะครับพี่ปา
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ค่ะเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ